สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนทำสกุชชี่จากกระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะบีบบีบได้นะคะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็เตรียมทิชชู่ไว้ก่อนนะคะทิชชู่ม้วนหรือทิชชู่กล่องก็ได้นะคะ แล้วก็เทปใสนะคะ หรือเทปอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็ดึงทิชชู่ออกมา1แผ่นนะคะ วางไว้นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาเทปห่อเลยนะคะ ห่อให้รอบๆเลยนะคะ พันรอบๆเลย ตอนนี้หนูอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะคะ อยู่ที่ร้าน <laughs> แล้วก็พันหัวพันท้ายนะคะ ได้แล้วค่ะ ถ้าใครอยากทำไซส์จิ๋วก็ทำแค่นี้พอนะคะ แต่ให้อันนี้เราจะมาสอนทำไซส์ใหญ่นะคะ ต่อไปก็เอาอันนี้นะคะ วางตรงนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาอันพับอันนี้ลงนะคะ แล้วก็พับอันนี้ใส่ข้างบนนะคะ แล้วก็พับอันนี้ลงมานะคะ ใครดูไม่ทันก็ย้อนได้นะคะ แล้วก็เทปห่อเลยค่ะ เทปพัน พันให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้ละค่ะ นี่นะคะ อ้อลืมไปค่ะ ถ้าใครอยากทำใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ห่ออีกชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากทำใหญ่กว่านี้ก็ห่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ